เข้าไปในร่อง
เนี่ย
เข้าไปในคลองหลอดครับ
เนี่ย
ครับ อุ้ย <laughs> เจอแต่ละ วันนี้เจอแต่ละดอก <laughs> ขนลุกขนพอง <laughs> เฮียโดดมาได้อ่ะ ไม่จุกมั้งไงวะ แม่งทิ้งดิ่งเลย น้ำแม่งหมุนหมุนเว้ย <laughs> น้ำแม่งหมุนหมุน น้ำวนวน
น้ำหมุนหมุนก็มีตัวเว้ย เอานะเอกเนาะจริงนะ
ลากเลยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว วัดโอ้ยส่งนานไป ส่งนานไปมันขายส่งนานไม่หน่อย ส่งนานไม่หน่อย
ออกมาข้างนอกเลยเมื่อกี้
ส่งนานไปหน่อย
กูเห็นแม่งกดลงไปแล้วอะ
ส่ง ก็ยังร้อนทำไมไม่วัดสักที <laughs> ใจเย็นใจเย็นเอาแล้วเอาแล้วตรงลากไว้อย่าลากช้า
ปั่นลอย
ลากช้ามันดันอย่างเดียวต้องลากไว้อย่างเงี้ย
เอกชั่วไม่เก่งมันกัดนก
ประมาณไซส์2อีกตัวหนึ่งอ่ะฝั่งที่ส่วนใหญ่ที่กัดฝั่งขวาจะใหญ่กว่า
ไอเสาขวานั่นเนี่ย
เสาขวาจะใหญ่กว่า เอาแล้ววัดอู้ช้าไป ช้าไปวัดช้าไป วัดช้าไป
เยอะแค่กัดเต็มข้อเลยสัตว์
วัดช้าไป
ปั่นแล้วอ่ะมันไม่โดนตัว หาหมดพอดีไว้
วัดช้าไปหน่อย
ขาดไหมนกเหยื่อขาดไหม
ได้อยู่
ถ้าไม่ขาดให้นกตีต่อ เดี๋ยวผมตีตัวใหญ่ครับ
ตีแล้วให้ลากผ่านตรงเสากลางไว้ อยู่ตรงเสากลางซ้ายขวาซ้ายขวาของเสากลาง ลากให้ผ่านเสากลางต้องลากเร็ว เนี่ยเสากลางเสากลาง นั่นแหละ นั่นแหละนั่นแล้วเอา อุ้ย
มันไม่โดน ไม่โดนก็ปั่นเลยไม่โดนไม่ตึงเลย
มันโดนมันคลายไว้เห็นคันกระตุกแล้วกัดจะโดนอยู่แต่มันคลายไวมาก บอกแล้วมันอยู่เสากลางไงแล้วแต่ต้องปั่นให้ไว ถ้าปั่นช้าไม่เอา
สีเป็นสี
คราวนี้แม่งขายอย่างไวเลยกัดปุ้มปุ๊บขายเลยคันกระตุกปุ๊บแม่งขายทันทีเลย <laughs>
แล้วนกเกี่ยวเหยื่อให้อร่อยหน่อยดิ เอาเปลี่ยนสีอีกแล้ว เอาไปครบสีไหมนะ
พอคันกระตุกปุ๊บแม่งขายทันทีเลยแบบไม่มีโอกาส กำลังจะง้างคันวัด ขายเลยอะทันทีเลย
รอบนี้แม่งรู้งานไหม
<laughs>
แต่ข้างในนะ อาเลยเนี่ย ไอ้เหี้ยกูจะเอาไงเนี่ย
เอาแล้วโอ้ย <laughs>
ก็ลากมาแล้วที่พี่ไม่เห็น
ทีแล้วนะ
ไม่โดนคราวนี้กัดไม่โดน
สองที
อันนี้กัดไม่โดนเหมือน
นกไปพักไป
<laughs>
เดี๋ยวดูเด็กส่งให้ดู
ปกติมัน2ทีหายแล้วนะ
เฮ้ยเสียงเข้าไปถึงข้างในอ่ะ
นี่ ยังกัดอีก2ทีอีกเนี่ยโอ้โหวันนี้แม่งกัด4ทีเนี่ย
นี่เสียงถึงข้างใน
นกโยกเก่งอ่ะ
นกไปนั่งไป
<laughs> ปกติมันเคยกัดแค่2ทีแล้วก็หายไปเลยนะ
เฮ้ยเดี๋ยวนั้นโดน3 ที ก็ซื้อแล้วก็ไม่เอา
เหี้ย นี่นกประมาณ4 ทีแล้วเนี่ย
4ทีแล้ว
ประมาณน่ะ
<laughs> นกคนเดียว4ที
เสียงแล้วอ่ะไม่ได้ตัวมันเลยอ่ะคิดดูดิมันกัดขนาดเนี้ย
นกโยกเก่งอ่ะ
4ทีนี่คือกัด5หมับเลยนะ อีทีที่4มันกัด2ทีเบิ้ลเลยนะ
โอ้ไล่กวด2 ทีเลย
กัด2ทีเบิ้ลเลยนะทีที่4เนี่ย
เหี้ยไม่กัดเอาตายเปล่าเนี่ย
<laughs>
ไม่ได้เรียนแบบไปดิยั่วไม่เก่งอะไรหนู หนูยังยั่วไม่เก่งยกพี่
ตายตายตกทิ้งตกขว้างตกปลาแบบสุลต่านนี่หว่า
โอ้ยเหี้ยมันกัดไม่โดนน่ะ อย่างนี้นกทำไง
ไอทีที่โดนก็ปล่อยหมด
ไอ้ที่โดนก็เสือกวัดไม่ทันนี่ครับ
เอาแล้วโอ้โห
ห้า
ห้าแล้ว
เป็นไงเป็นไง เป็นไง
มันกัดไม่โดน
โดนกัด2 ทีแล้วก็นาเบน2 ที4 ที วันนี้อีก5 ที
ของผมนี่1 2 3 5 6ผมมาโดนไป7ไม่
อ่า
เอกอีก8แล้วนะ
อ่า เนี่ยเฉพาะที่ผมพามานี่ก็9แล้วอะ
ไอ้สัตว์เป็น10อะ
เฉพาะที่ผมพามานี่ก็9 ทีแล้วเนี่ย
แต่ไม่ได้ตัวใช่ไหม
ไม่ได้ตัวเลย
ไม่ตัว
เอา
เหี้ย
เฮ้ย เอ้ยอะไร
ไม่ได้ดูว่ามัวแต่
โอ้ กัดเฉย ตีล้างสาย
ไอสัตว์ตีล้างสาย
ตีล้างสาย
ไม่แล้วตาไม่ได้มองมัวแต่ก้มดูกูจะเปลี่ยนสีอะไรต่อดีวะ
ตีล้างสายกันเฉย
เหี้ยกัดสนั่นด้วย
โอ้ยตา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 ย
โอ้ยอะไรเนี่ย
นี่มาเอาสนุกเฉยๆใช่ไหมเนี่ยไม่เอาปลาใช่ไหมวันเนี้ย
กัดเฉยเลย
แล้วผมไม่ได้มองด้วยผม
เฮ้ยมีกอไม้เลย
ปุ่ม ผมก็ทำไมนายนกไม่วัดสักทีวะ
ตาผมไม่ได้มองมองอยู่
โดนด้วยนะ
โดนด้วยตอนวัดที่แรกเหมือนติดด้วย คันโค้งเลยตอนวัดที่แรกอ่ะ
มัวแต่มองไงว่าจะเอาเหยื่อสีอะไรดีวะ เฮ้ย
ตีล้างกายกัดเฉยเลย เอาแล้ว โอ้
สาย safety ผูกข้อมือ กำแน่นรอบนี้
ไอ้เหี้ยอย่างนี้ต้องหา ต้องหาเหยื่อลอยมาลองเล่นมันมั่งว่ะ
ยังไง
แบบ
อ๋อเหยื่อจริงเลยใช่ไหม
เอาเหยื่อสกิปลอยๆอ่ะให้มันดกดิกดกดิกดกดิกอย่างนั้นอ่ะ
อ๋อ เหมือนพวกซีแมนอะไรมั้ง
ใช่ใช่เหมือนพวกซีแมนหรือว่าไอ้แซดเอ้ยตัวดั้งเดิมอ่ะ
ม
ไอ้แซีดเอ้ยตัวลอยงั้นอ่ะ
แซมอ่ะเหยื่อลอยน้ำของแซมอ่ะ
ให้มันด็อกแดกด็อกแดกด็อกแดกอ่ะว่าเผลอดูดตุ๊บเลยนั่นน่ะ
เหมือน feel OSP อะไร
ต้องเปลี่ยน action ไปเลยอ่ะ feel เหมือนตกปลาลายเงียวญี่ปุ่นอ่ะ ด็อกแดกด็อกแดกอย่างนั้นอ่ะ
เดี๋ยวพี่จะไม่ไกลแค่นี้ก็กินแล้ว
นี่ อุ้ยเอาดิโอ้ ช้าช้าไป ต้องสับเลย ต้องสับเลย
มีคลิปไหม
มี
เขินเลยเนี่ย
บอกแล้วต้องไว้หน่อย
เหมือนวัดโดนแล้วนะ
น้ำมันแรงไงเขาก็ว่ายน้ำเป็นนี่แหละแต่น้ำมันแรงเอาแล้ว โอ้โห โอ้ย
โอ้ยเหี้ยเลยพอผ่าเสามาแม่งกด
เออ